ค่ะในวันนี้นะคะ1ธันวาคมปี 2022 นะ เดือน 12 นะคะพลอยเอาหัวข้อมาปลุกพลังใจให้ทุกคนสักนิดนึงนะคะสำหรับต้นเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ ในข้อคิดดีๆนะคะจาก 12 มหาเศรษฐี สู่แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ 12 เดือน 12 ก็มา 12 ท่านนะคะ มาให้กำลังใจ 12 ท่าน แต่ต้องวงเล็บไว้สักนิดนึงนะว่า 12 มหาเศรษฐี สู่แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต วงเล็บว่าที่ทุกคนเคยผ่านความล้มเหลวมาก่อนทั้งหมดนะคะ ต้องวงเล็บแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะดูตัวอย่าง เราดูเห็นตัวอย่าง บางคนเราเห็นความสำเร็จ เราก็รู้สึกว่าเก่งจังเลยทำได้ยังไง โอ้มันไกลฉันจังเลยนะคะ มันไกลฉันจังเลย แต่บางทีเราไม่เห็นข้างหลัง เราไม่เห็นว่าเขาถูกมีดแทงไปกี่เล่ม เราไม่เห็นว่าผ่านอะไรมาบ้าง ดังนั้นวันนี้ ความสำเร็จไม่มีเรื่องบังเอิญ แล้วไม่มีใครไปสู่ความสำเร็จโดยที่ไม่ล้มเหลวนะคะ บอกแบบนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้กับทุกคน นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้เห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพลอยเอา เรื่องราวสั้นๆ แบบสรุปย่อๆของ 12 คนวันนี้นะคะ มาให้ดูว่าเขาผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะ กว่าจะถึงปลายทางความสำเร็จที่ทุกคนปรบมือทั่วโลกยอมรับทุกคน ไม่มีใครเดินบนกลีบกุหลาบค่ะ ไม่มีใครเดินสวยๆประสบความสำเร็จ ไม่มีเลยสักคนเดียวนะคะ ไม่มีเลยสักคนเดียวนะคะ คนแรกนะคะ อิงวาคัมพระนะคะ ถ้าพูดชื่อหลายๆคนอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าอีเกีย ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วกันนะคะ เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัทอีเกียค่ะนะคะ แต่ทุกคนจะรู้ไหมคะว่าเขาคนนี้นะคะ เกิดมาด้วยภาวะความบกพร่องในการอ่านแล้วก็การเขียน แล้วครอบครัวของเขาก็มีฐานะยากจนนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยต้องเป็นนักขายนะคะ ต้องขายของตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็ใช้ประสบการณ์การขายที่มีมาตั้งแต่เด็กนะคะ มาก่อตั้งบริษัทเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรระดับโลกนะคะ ที่ชื่อว่าอีเกียที่ตอนนี้ก็ขยายไปไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ซึ่งเราจะรู้ไหมนะคะ วันนี้เราอาจจะ เผชิญความยากลำบากใดๆก็แล้วแต่แต่ขอให้รู้ไว้เถอะว่าเรากำลังสะสมประสบการณ์อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น แล้วก็มีทักษะมากขึ้นที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ ก็ดูตัวอย่างเขาเป็นตัวอย่างนะ เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้นะ มีความบกพร่องแต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ท่านที่สองค่ะ โอ้อันนี้น่า จะไม่มีใครไม่รู้จักนะ อันนี้น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ คุณเจฟเบโซสนะคะ ก็คือผู้ก่อตั้งเว็บ Amazon ทุกคน Amazon ก็ดังไปทั่วโลกนะคะ มหาศาลนะคะ ขายทุกอย่าง ขายทุกอย่างนะคะ คนเนี้ยนะคะเขาก็เคยเสนอขายไอเดียเว็บไซต์ขายของออนไลน์ให้กับหัวหน้าเขาก็เป็นพนักงานมาก่อนนะคะเขาก็เป็นพนักงานมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เสนอครั้งเดียวด้วยถ้าไปอ่านประวัตินะคะแต่ถูกมองว่ามันไร้สาระนะคะ เมื่อถึงทางเลือกเมื่อถึงทางแยกนะคะเขาตัดสินใจเชื่อเป้าหมายแล้วก็เชื่อวิสัยทัศน์ของตัวเองนะคะก็เลยลาออกเลยนะคะมาทำเว็บไซต์ขายของตัวเองนะคะที่มีชื่อว่า Amazon นะคะเชื่อว่าวันแรกที่เขาลาออกมาทำเว็บไซต์กับวันนี้มันคงไม่ง่ายนะคะตั้งแต่การเดินทางวันแรกที่ลาออกแล้วทุกอย่างเริ่มจากศูนย์จนกระทั่งวันนี้ที่เรียกว่า Amazon เนี่ยขึ้นแท่นนะคะไม่มีใครไม่รู้จัก Amazon แล้วคุณเจฟเนี่ยก็ขึ้นแท่นเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะคะก็ ทุกคนก็ผ่านการเดินทางนะผ่านการเดินทางที่ไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายต่อไปนะคะโรนัลโดนะนักฟุตบอลใครเชียร์ฟุตบอลต้องรู้จักนะเป็นนักฟุตบอลอันดับต้นๆของโลกรู้ไหมว่า เขาจะเกิดมาก็เจออุปสรรคแล้วนะคะคุณแม่เขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะทำแท้งไม่อยากให้เขาเกิดมานะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่ไม่สำเร็จนะคะสุดท้ายเนี่ย ก็ เด็กที่ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องการเนี่ยกลับกลายเป็นนักฟุตบอลที่ติดอันดับ1ใน3นะคะที่เป็นนักฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่กลับมาดูแลครอบครัวแทนนะคะโดยที่เริ่มจากการเกิดมาอย่างที่ ไม่ตั้งใจนะครอบครัวไม่ต้องการในตอนแรกสุดท้ายมันไม่เกี่ยวนะคะจุดเริ่มต้นมันไม่เกี่ยวนะคะมันคือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพยายามนะคะมันจะสร้างเราขึ้นมานะคะดังนั้นทุกคนเริ่มต้นอย่างไรเนี่ย เราไม่สามารถควบคุมต้นทุนของแต่ละคนได้เราเกิดมาเราเลือกไม่ได้ถูกไหมแต่เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนนะคะเราจะไปที่ไหนนะคะเราเลือกได้ อันนี้นะคะก็ประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐอเมริกานะคะคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะคุณโดนัลด์ทรัมป์รู้ไหมว่าเขาเคยทำธุรกิจล้มเหลวล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกจนกระทั่ง คิดดูแล้วกันนะคะว่าธนาคารเนี่ยไม่สามารถให้เขาเป็นบุคคลล้มละลายได้เพราะว่ามีหนี้สินเยอะเกินกว่าแบงก์เนี่ยจะยอมทำให้เขาเป็นบุคคลล้มละลายคือมันเสียหายเยอะเกินไปอะนะคะ แถมเขานะยังเคยบอกลูกสาวว่าขอทานเนี่ยก็ยังมีเงินมากกว่าเราเลยนะคะขอทานยังมีเงินมากกว่าเราเลยแต่สุดท้ายถ้าไม่ยอมแพ้นะคะเขาก็ปลดหนี้สำเร็จแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นตำแหน่งเศรษฐีระดับโลกเหมือนกันนะคะคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐด้วยแน่นอนว่าเรื่องราวการเดินทาง ผ่านล้มลุกคลุกคลานมาจนกว่าจะถึงวันนี้นะ <coughs> ใครอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์บ้างนะคะ พลอยก็เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของ J.K. Rowling นะคะหรือว่าคนที่เขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะว่าเธอเนี่ยเขียนนิยายแล้วก็ขายไม่ได้นะคะเขียนแล้วก็ขายไม่ได้แต่มีความเชื่อนะแต่ก็ยังขายไม่ได้จนกระทั่งไม่มีเงินจะกินน่ะไม่มีเงินไม่มีรายได้ที่จะกินจะต้องขอเงินรัฐเพื่อประทังชีวิตไปเป็นอาทิตย์เป็น weekly เป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะคะ แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันโด่งดังระดับโลกเนี่ยที่ตีพิมพ์ไปทั่วโลกแล้วก็ถูกสร้างเป็นหนังเนี่ยรู้ไหมว่าโดนสำนักพิมพ์ปฏิเสธไม่รับเรื่องนี้ค่ะ12แห่งนะคะ ทุกคนคิดว่าถ้า เธอยอมแพ้ ตั้งแต่11บริษัทแรก11สำนักพิมพ์แรกที่ปฏิเสธเธอก็คงไม่มี J.K. Rowling และไม่มี Harry Potter ในวันนี้นะคะแต่เพราะความพยายามนะคะสุดท้ายนะคะ สำนักพิมพ์ที่13ก็ตีพิมพ์ Harry Potter จนเธอก็กลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ภายในข้ามคืนนะคะก็อันนี้คือ ตัวอย่างของการยืนยันของความไม่ยอมแพ้นะคะ คนนี้โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะคะเจ้าของอาณาจักรอาลีบาบานะคะปัจจุบันนี้โอ้โหร่ำรวยมหาศาลนะคะคุณแจ็คหม่าเป็นคนจีนนะคะซึ่งถ้าใครเคยได้อ่านประวัติเขาเนี่ย หรือได้ฟังเขาพูดเนี่ยเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษเขาพูดคล่องมากนะแต่แจ็คหม่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษนะคือเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนคนอื่นแต่เขาเนี่ยเอาตัวเขาไปอยู่ในแหล่งนักท่องเที่ยวที่พูดภาษาอังกฤษแล้วก็พยายามเข้าไปสื่อสารจนสามารถที่จะถ้าใครไปฟังตอนนี้ก็คือภาษาอังกฤษเขาคือดีมากนะคะแล้วเขาเองเนี่ย เชื่อไหมว่าเคยถูกปฏิเสธการสมัครงานไปสมัครงานแล้วคนไม่รับอะนะคะมากกว่า30ครั้งมากกว่า30ที่แล้วหนึ่งในนั้นคือ KFC ก็ยังไม่รับทุกคนสมัครเป็นพนักงาน KFC ยังไม่รับอะนะคะคิดว่าเขาต้องเผชิญกับการปฏิเสธมามากมายแค่ไหนนะคะคิดว่าเขาต้องเผชิญกับคำพูดเหยียดหยามหรือคำพูดปฏิเสธนะคะแต่เชื่อไหมว่าตอนนี้เขาก็กลายเป็นเจ้าของ KFC ทุกสาขาในประเทศจีนไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็ติดอันดับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือบุคคลที่ เหมือนตอนแรกจะเป็นคนธรรมดานะแต่ mindset และวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดามันเลยส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ผ่านอะไรมาเลยเขาผ่านความล้มเหลวผ่านการดูถูกเหยียดหยามผ่านการปฏิเสธมาไม่รู้จะกี่ครั้ง จะเกินจินตนาการแล้วกันนะคะกว่าเขาจะมายืนอยู่จุดนี้นะคะ ไมเคิลจอร์แดนนะคะอันนี้ก็นักบาสมือหนึ่งของโลกเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะทุกคนไม่เคยมีใครบอกว่าเธอต้องสำเร็จเธอคือคนที่จะประสบความสำเร็จเป็นนักบาสมือหนึ่งไม่มีทุกคนปฏิเสธนะคะขนาดว่าเขาเนี่ยมาขอเข้าทีมบาสเกตบอลเนี่ยก็ถูกปฏิเสธนะเพราะว่ามองว่าเขาตัวเตี้ยนะคะจะเป็นนักบาสต้องตัวสูงนะคะเขาตัวไม่สูงเล่นไม่เก่งนะคะ แทนที่เขาจะใช้คำปฏิเสธหรือคำดูถูกมาทำให้จิตทำให้เสียกำลังใจแต่กลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงคำพูดเหล่านั้นแล้วตั้งใจฝึกซ้อมค่ะอย่างหนัก นะพรสวรรค์แพ้พรแสวงนะคะทุกคนพรสวรรค์แพ้พรแสวงนะคะ ความพยายามนะคะจะนำพามาซึ่งประสบการณ์บางอย่างที่จะหล่อหลอมให้เราเก่งขึ้นกว่าเดิมนะคะเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วไมเคิลจอร์แดนก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่มายืนยันนะคะเขาฝึกซ้อมอย่างหนักจนสุดท้ายเขากลายเป็นตำนานนักบาสเกตบอลที่ขึ้นแท่นนะคะเป็นนักกีฬาที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะที่แต่ก่อนอดีตนะขึ้นแท่นเป็นนักกีฬาที่รวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะและแน่นอนว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนถ้าเขาท้อแท้ตั้งแต่ถูกปฏิเสธนะคะ เฟอร์รุโช ลัมโบกินีนะคะ คนนี้ก็ประวัติโชกโชนอยู่นะคะเคยทำเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์มาก่อนนะคะทำมาหลายสิ่งอย่างนะคะทำมาหลายสิ่งอย่างนะคะแต่นะคะ เขาก็ถูกเจ้าของเฟอร์รารี่นะดูถูกนะคะคือใครสังเกตเห็นความ mindset อะวิสัยทัศน์ของคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงเนี่ยคือเขาไม่นำความปฏิเสธหรือคำดูถูกคำอะไรก็ตามอะมาทำให้กำลังใจเขาหายไปแน่นอนว่าทุกคนต้องกระทบกำลังใจต้องกระทบอยู่แล้วแต่เขา turn สิ่งนั้นน่ะให้กลายเป็นพลังนะคะกลายเป็นว่าพอถูกเหยียดหยามถูกดูถูกมานะคะเขาเลยสร้าง Lamborghini ที่ปัจจุบันนี้นะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งมาแข่งกับ Ferrari ไปเรียบร้อยนะคะก็ สุดยอดเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อดีตเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับเป็นเจ้าของ แบรนด์รถแทรกเตอร์มาก่อนรถแทรกเตอร์แบบตึกๆๆอ่ะทุกคนสุดท้ายก็มาทำสุดยอดซุปเปอร์คาร์นะคะที่เป็นขายคันนึงก็เท่าไหร่อ่ะ10 20 30ไปเรื่อยๆอ่ะนะคะ ระดับโลกเหมือนกัน อันนี้นะคะเฟรดดี้เมอร์คิวรีนะคะ ถ้าทุกคนถ้าเคยดูหนังเรื่องโบฮีเมียนน่าจะรู้จักเขานะคะคือราชาเพลงร็อกนะคะเขาเป็นนักร้องนำวงควีนนะคะที่แต่งเพลงโบฮีเมียนนะคะมีความยาว6นาทีนะคะแต่เชื่อไหมว่าเขาเอาเพลงเนี้ย ไปขายก็ถูกปฏิเสธแล้วก็ดูถูกด้วยนะคะว่าเพลงเขาอะยังไงก็ไม่มีคนฟังนะคะเพลงเขาก็ยังไงก็ไม่มีคนฟังนะคะซึ่งคนที่ทุ่มเทแต่งเพลงถึงแบบยาว6นาทีอะปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นเพลงไหนไม่เห็นเลยดีกว่านะคะเพลงไหนที่จะยาวถึง6นาทีได้นะคะแต่สุดท้ายเพลงนี้ก็กลายเป็นตำนานนะคะที่โด่งดังไปทั่วโลกจนทำให้เขาเนี่ยถูกยกให้เป็น ราชาเพลงร็อกนะคะก็ด้วยเพลงโบฮีเมียนที่ทุกคนปฏิเสธมาแล้วเนี่ยแหละนะคะ มาริลีนมอนโรค่ะนะทุกคนก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะเชื่อไหมว่าเธอเคยดูถูกนะจากทางโมเดลลิ่งว่าอย่างเธอเนี่ยควรจะไปเป็นเลขาดีกว่านะคะไม่เหมาะจะเป็นดาราหรือไม่ก็ไปแต่งงานให้สามีเลี้ยงจะดีกว่านะคะด้วยรูปลักษณ์นะคะสุดท้ายนะคะไม่ว่าคำปฏิเสธคำดูถูกจะเป็นอย่างไรแต่เธอก็กลายมาเป็นดาราฮอลลีวูดชื่อดังโด่งดังนะในฐานะดาราสาวที่เซ็กซี่ที่สุดนะคะ ก็ เรียกว่าท่าของเธอในยุคนั้นนะชุดการแต่งกายก็ถูกก๊อปปี้ถูกกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยมาเลียนแบบเธอจากการที่ถูกดูถูกว่า ไปเป็นเลขาเถอะนะไปให้สามีเลี้ยงเถอะนะคะเธอก็กลายมาเป็นดาราสาวฮอลลีวูดที่โด่งดังไปทั่วโลกได้นะคะ อันนี้นะคะไม่มีใครไม่รู้จักนะ Walt Disney นะคะ Walt Disney หรือว่าราชาการ์ตูนโลกนะคะทุกคนรู้ไหมว่าคุณ Walt Disney เนี่ยเคยถูกไล่ออกนะเพราะว่าเจ้านายเนี่ยมองว่าเขาไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ตัวการ์ตูนไอ้เจ้าหนูมิกกี้เมาส์อ่ะนะคะก็ถูกปฏิเสธด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะทั่วโลกใครไม่รู้จักมิกกี้เมาส์บ้างยังขายอยู่เลยนะตอนนี้นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าวอลต์ดิสนีย์คือหนึ่งในราชาการ์ตูนโลกที่เด็กๆยังชื่นชอบอยู่จนถึงปัจจุบันจากชื่อเสียงที่เขาสร้างมานะคะแต่เขาเคยถูกว่าว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนนะคะคิดดูว่าคำกล่าวต่างๆอ่ะมันรุนแรงนะแต่มันก็ไม่สามารถที่จะหยุดเขาจากสิ่งที่เขามี passion หรือว่าเขาทุ่มเทจนเขาประสบความสำเร็จได้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักมิกกี้เมาส์นะ พี่รันบอกว่าเคสโทรศัพท์ตอนนี้ก็ยังเป็นมิกกี้เมาส์เลยนะคะสุดยอดไปเลยนะคะเห็นไหมนะคะแล้วรู้ไหมว่าคนที่เขาคิดมิกกี้เมาส์อ่ะเขาเคยถูกปฏิเสธมาก่อนว่าอีหนูมิกกี้เมาส์อ่ะมันไม่ work นะคะมันตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มิกกี้เมาส์ก็โอ้โหเสื้อพลอยก็มิกกี้เมาส์นะ <laughs> นะคะ มาค่ะสุดท้ายนะคะอันนี้คือมหาเศรษฐีคนสุดท้ายนะคะ อันนี้พลอยเอามาไว้คนสุดท้ายเพราะว่าพลอยรู้สึกประทับใจมากๆนะผู้พันแซนเดอร์สนะคะหรือว่าผู้ก่อตั้ง KFC นะคะทุกคนก็ เขาเคยตกงานค่ะติดต่อกันมาถึง4ครั้งนะคะตกงานแล้วก็ชีวิตก็มีแต่ความล้มเหลวจนภรรยากับลูกก็หนีไปนะคะก็ครอบครัวก็ล้มเหลวไปด้วยเพราะว่าเรื่องการเงินเนาะเงินมันก็ส่งผลหลายๆอย่างนะคะส่งผลมันหลายๆอย่างจริงแต่ แล้วสุดท้ายเขาก็คิดถึงขั้นฆ่าตัวตายด้วยนะคะ ในวัย65ปีทุกคนคะในที่นี้เกือบ40ชีวิตมีใครอายุ65หรือยังคะ มีใครอายุถึง65ขอเสียง เป็นเลข6พิมพ์มาในห้องหน่อยนะถ้ามี65นะในห้องตอนนี้นะ กริบเลยนะคะ65ยังไม่มีใครถึงนะ แต่เชื่อไหมว่าผู้พันแซนเดอร์เนี่ย เขาลุกขึ้นมาเริ่มต้นธุรกิจไก่ทอด KFC ตอนอายุ65นะคะ ตอนนั้นเนี่ยลองย้อนกลับไปดูดิ เทคโนโลยีอะไรก็ไม่มีนะคือไม่มีอะไรไปช่วย support อะเริ่มต้นทอดไก่คิดสูตรใหม่อะตอนอายุ65นะคะ แต่สุดท้ายกลายเป็น มหาเศรษฐีระดับพันล้านมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะ แจ็คหม่ายังมาซื้อนะ คือในวัย85ใครคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบที่แก่แล้วเรียนรู้ไม่ทันเทคโนโลยีมันไปเร็วเรียนรู้ไม่ได้นะคะ ขอถามคำถามสั้นๆนะอายุ65หรือยังคะ นะคะผู้พันแซนเดอร์เนี่ย65ยังไม่ยอมแพ้อะทุกคน ผ่านความล้มเหลวมาในชีวิตเราลองมองตัวเราถ้าเกิดเราผ่านอะไรมาขนาดนั้นเราคงคิดว่ามันไม่ทันแล้วอะนะเราคงคิดว่าแบบโหแก่แล้วอะไรก็ไม่ไหวเดินก็เหนื่อยแล้วอะแต่ว่า เขาคือตัวอย่างของคนที่มีทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ของจริงอะนะคะทัศนคตินี้คือทำให้เขาประสบความสำเร็จและเรามีไก่ทอดอร่อยๆกินอะกันจนถึงทุกวันนี้อะนะคะแล้วยังแบรนด์อื่นต้องมาก๊อปทำไก่ทอดตามด้วยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแน่อย่าแพ้คุณลุงนะคะถ้าคุณแน่อย่าแพ้คุณลุงพี่ออยบอกว่าพ่อพี่ออยอายุ70เพิ่งตั้งโรงงานอยู่เลยนะคะนี่คือหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ไม่ปล่อยให้อะไรก็ตามมาเป็นอุปสรรคนะไม่ว่าจะเป็นอายุสุขภาพหรืออะไรก็ตามอ่ะเพราะเชื่อว่าต้นทุนเขาตอนที่เริ่มต้นเนี่ยโอ้โหความเสื่อมมันมีแน่นอนอ่ะแต่ความไม่ยอมแพ้ไงนะคะความที่ทัศนคติของความเป็น ความที่ว่าทำเริ่มใหม่ได้เสมออะนะคะแล้วว่าความพยายามนะสุดท้ายก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะคะ วันนี้นะ12คนเอามามอบให้ในเดือน12เดือนสุดท้ายของปีนะคะแล้วก็เป็นต้นเดือนด้วยนะคะก็อยากส่งกำลังใจให้เราดูตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงนะคะ ที่บางทีในชีวิตเรานะคะเราก็อาจจะคิดว่ามันยากนะในชีวิตเราหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาเราก็อาจจะคิดว่ามันยากนะคะมันไม่ไหวนะคะจะถูกปฏิเสธเนี่ยมันไม่ไหวนะคะแต่ถ้าวันนี้ เป้าหมายเรานะคะ กับการถูกปฏิเสธนะคะ อันไหนสำคัญกว่ากันนะคะก็เราก็ต้องลองถามตัวเอง แล้วอยากจะบอกว่าไอการที่เราโดนปฏิเสธเนี่ย จากลูกค้าหรือจากใครก็ตามเนี่ยนะคะเทียบแล้วกับ 12 มหาเศรษฐีโลกที่พลอยเอามาให้ดูในวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ติดฝุ่นนะคะบอกได้เลยว่าไม่ติดฝุ่นนะคะแต่เขาสามารถเทิร์นคำปฏิเสธเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังในการเดินหน้าต่อนะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแบบเป็นตำนานให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้นะคะเพราะเขาไม่เอาคำเหล่านั้นน่ะมาเป็น เรียกว่ามาเป็นแผลแล้วกันมาเป็นแผลใจนะคะมาเป็นแผลใจนะคะ สุดท้ายนะพลอยไปเจอโค้ดหนึ่งนะคะดีมากเลยชอบมากนะคะ เขาบอกว่า I am 97% sure you don't like me นะคะฉันมั่นใจมากเลยว่า 97% น่ะ เธอไม่ชอบฉัน but I am 100% sure I don't care นะคะฉันมันแต่ 100% ฉันไม่แคร์นะคะดังนั้นวันนี้ถ้าทุกคนมั่นใจนะว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็กำลังช่วยเหลือครอบครัวเรานะช่วยเหลือผู้คนขายสิ่งที่ดีนะคะดังนั้นไม่ว่าใครจะไม่ชอบเรา but 100% I don't care นะคะทุกคนไม่ต้องแคร์ค่ะ turn คำเหล่านั้นมาเป็นพลังแล้วเดินต่อในเดือนสุดท้ายของปีนะคะไม่ว่าใครตั้งเป้าอะไรพลอยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะก็หวังว่าวันนี้นะนำ12 ผู้นำมา12 มหาเศรษฐีมาให้กำลังใจในเดือน 12 วันที่ 1 ให้เดือนนี้ปังๆเฮงๆนะคะใครปิดยอดตั้งเป้าอะไรอยู่ได้ทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในปลายเดือนปลายปีนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน